วัสดีครับ ผมครูบอมนะครับ เจ้าของสถาบัน MindMap Guru นะครับ หยุดอยู่บ้านช่วงนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ มาเรียนรู้วิธีการจดบันทึกอย่างสร้างสรรค์นะครับ ด้วย mindmap นะครับ กับหลักสูตรที่ชื่อว่า mindmap for Effective Note Taking นะครับ เครื่องมือจดบันทึกสำหรับคนขี้เกียจแบบสร้างสรรค์นะครับ mindmap อันนี้เป็นหลักสูตรที่เป็นลิขสิทธิ์จากประเทศอังกฤษนะครับ ครูบอมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคุณโทนี่บูซานะครับ ผู้ที่คิดค้น mindmap นี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของหลักสูตรเนี่ยแบ่งการเรียนรู้นะครับออกเป็น สิบหก วันนะครับ สิบหก วันมีการเรียนรู้อย่างเป็นระบบเลย ในส่วนของ mindmap เนี่ยมี สาม part หลักๆนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ part ที่เป็น basic เลยนะครับว่าเอ๊ะ mindmap เนี่ยมันคืออะไรมีวิธีการทำทำแบบไหนเริ่มต้นเขียนจะต้องเขียนยังไงบ้างนะครับ รวมหลักการทุกอย่างที่ถูกต้องเนี่ยอยู่ใน part ที่เรียกว่า the basic นะครับ ส่วน part ที่สองเนี่ยครูบอมตั้งชื่อเป็นว่า practice คือ part ที่สำหรับฝึกฝนความชำนาญเลยนะครับ อันนี้เรียนรู้กันอย่าง step by step มีหลากหลายตัวอย่างนะครับ เรียนรู้ในหัวข้อที่ครูบอมเนี่ยค่อยๆกำหนดมาเนี่ยครูบอมทำให้ดูนะครับ มีหัวข้อที่เป็นการบ้านทุกคนทำส่งมาเนี่ยเพื่อฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะเราให้เติบโตและก็ดีขึ้นนะครับ ก็ส่วน part ที่ สาม พอเรียนรู้จาก the basic กับ practice มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการสรุปหนังสือแล้วนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่เขาเรียกว่าช่วยให้เราเนี่ยจัดการเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้อย่างเป็นระบบเลยนะครับ ตั้งแต่ใน หนึ่ง แผ่นมีแค่หัวข้อเดียว หรือ หนึ่ง บทเอาไว้ใน หนึ่ง แผ่น จนถึงตัวอย่างของการสรุปหนังสือ หนึ่ง เล่มไว้ในกระดาษแผ่นเดียวก็มีให้ดูด้วยนะครับ อันนี้คือ สาม part หลักๆของ mindmap นะครับแล้วมีโบนัสอีกนะครับ โบนัสคือเครื่องมือที่ช่วยในการตัดคำแล้วก็ช่วยทำให้สมองเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีการจดจำที่ดีขึ้น คือการฝึกฝนการวาดรูปง่ายๆ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้น้องๆไม่จำเป็นต้องวาดรูปเป็นเลยนะครับ ใครวาดรูปไม่เก่งวาดรูปไม่เป็นเนี่ยสามารถเรียนได้เลยนะครับ ส่วนน้องๆที่วาดรูปเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาทักษะอื่นๆเนี่ยมาช่วยในการจัดระบบสรุปข้อมูลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็สี่ part นี้ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ concept ของ mindmap เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างของน้องๆที่เรียนรู้กันไปแล้วก็ได้ได้ทำเนื้อหากันไปนะครับ มีทั้งเรื่องของสังคมประวัติศาสตร์มีหมดเลยนะครับ มีทั้งเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็สามารถทำได้นะครับ รวมไปถึงจะเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์คำนวณก็สามารถสรุปพวกกฎนิยามสูตรต่างๆได้นะครับทำให้เราเนี่ยสรุปทุกอย่างในแผ่นเดียวสมองทำงานง่ายเป็นระเบียบเป็นระบบแล้วก็จดจำได้ง่ายด้วยนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นแผ่นที่สรุปเยอะที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่สรุปมาคือสรุปหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยเอาไว้ในกระดาษแผ่นเดียว แบบนี้ก็มีตัวอย่างให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับ ในการฝึกฝนทักษะของเราในการที่จะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวอย่างน้องๆที่เรียนกับครูบอมนะครับ เรียนกลุ่มย่อยๆ กลุ่มใหญ่ๆนะครับ มีไปเป็น วิทยากรหรือเป็นครูที่ถูกรับเชิญพิเศษไปสอนตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเด็กๆที่มาเรียนกับครูบอมตอนที่สถาบันเราเปิดอยู่นะครับ ก็เรียนรู้กันด้วยความสนุกนะครับและในการเรียนรู้ครั้งนี้คือเพื่อทำให้น้องๆเนี่ยมีตารางการเรียนรู้อย่างเป็นระบบเนี่ยครูบอมก็จะมีแผ่นนี้ให้ด้วยเป็น checklist นะครับว่าเออเราควรจะเรียนรู้อะไรบ้างนะครับใส่ให้ไปเลยว่าวันนี้ควรเรียนคลิปไหนถึงคลิปไหนนะครับ น้องๆทุกคนนะครับหยุดอยู่บ้านแต่อย่าหยุดเรียนรู้นะครับ เรามาฝึกฝนวิธีการจัดการกับข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับ ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ กับหลักสูตร Online ที่ครูบอมเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันในหลักสูตรครับ สวัสดีครับ